อาจารย์อินตางวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นบน 6 ชุด 3 ตัว 206 265 608 เลขชุดคู่โต๊ด 62 60 02 ล่างให้เด่น 6 ชุด 2 ตัวล่าง 68 36 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขเด่นล่าง 2 เข้าหลักหน่วยล่าง ชุด 2 ตัว 92 เข้า 2 ตัวล่าง อาจารย์หลักทองชัยงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วยบน 2 7 5 0 เน้น 5 กับ 0 ชุด 3 ตัว 925 470 เด็กเซียนให้เลข งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 8 9 2 1 7